ฟุ้งฟุ้ง มาดู Tak Tak แตนนะ อืม Tak Tak แตนเอ้ย ลูกเห็นไหม คนรักษาธรรมะเขาขัดแย้งกัน โห <laughs> อีกคนนึงก็ อยากชนะ อีกคนนึงก็พยายามที่ จะให้เขาปรับปรุง เจ้า Tak Tak แตนเอ้ย เห็นไหมล่ะว่ามนุษย์น่ะเป็นอย่างไร อืม ปุ้ง เป็นหมาก็ดีอยู่นะ มีคนให้ข้าวกินน่ะ อืม <laughs> ทะเลาะกันอยู่ได้ Tak Tak แตนเอ้ย แต่เองเป็นมนุษย์เนี่ย สอนธรรมะด้วยวาจาหยาบเนี่ย เองเนี่ยอยากกลับมาเป็นสัตว์เดรัจฉานที่เรียกว่า Tak Tak แตนไหมหืม โอ้ โอ้โห ยกมือ อ๋อ ยกมืออย่างนั้นจะเป็นลมใช่ไหม ถ้าก็สอนธรรมะแบบหยาบคายนี่ Tak Tak แตนจะเป็นลมใช่ไหม โอ้โห หงายท้องเลยนะ ถ้าก็สอนธรรมะแบบหยาบคายเนี่ย Tak Tak แตนก็จะ หงายท้องอย่างนี้เลยใช่ไหมลูก โอ้ น่าสงสารนะแม่ช่วยเนาะ แม่ช่วยนะ อย่าเพิ่งเดทนะ อุ้ย อย่าเพิ่งเดท โอ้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  จะบินแล้วเนี่ย อืม ไอ้น้องฟุ้ง มัน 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 มันเล่นขาหักหรือเปล่า โอ้ สู้ๆนะ อืม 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 อ่ะ สู้เข้า อืม ฟุ้งเอ้ย อย่ากัด Tak Tak แตนนะลูก อย่าสร้างบาปนะลูก สัตว์ด้วยกันก็เป็นเพื่อนด้วยกัน อย่าทำบาปนะลูก อันนี้ก็เป็นธรรมะเหมือนกัน เป็นสัตว์ด้วยกันก็อย่าทำบาปนะลูก นี่ก็คือการสอนธรรมะเหมือนกัน อ่ะ แข็งแรงแล้ว อ่ะ เดี๋ยวแม่ แม่เอา Tak Tak แตนไปไว้ข้างนอกนะลูกนะ เดินเก่งแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวหมาขย้ำอีก อืม เดี๋ยวแม่ช่วย